สวัสดีครับผมต่อจากช่อง EXOTIC HOME นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงอีกัวน่าเบื้องต้นกันนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย อุปกรณ์อย่างแรกนะครับ ก็จะคือที่อยู่ของอีกัวน่านะครับ ที่อยู่อันนี้นะครับ ผมใช้เป็นเจ้าตัวมุ้งตากปลา มุ้งตากปลาเค็มอะไรพวกนี้ครับ พวกตากของแห้งครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูครับ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือมันจะมีชั้นนะครับ มันจะมีชั้นแล้วก็ตรงประตูมันเนี่ยจะเป็น ตรงประตูเนี่ยจะเป็นซิปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลย อันนึงประมาณ100สั่งใน Shopee ได้นะครับ ใน Shopee มีขาย อันนี้จะเป็นซิปนะครับ คือมันเปิดปิดได้ อันนี้ง่ายนะครับ เอามือล้วงไปนิดเดียวก็ได้ แล้วอันนี้มันคือตรงรอยที่มันเป็นชั้นครับ อันนี้ผมเอามาแงะออกนะครับ หัวนั้นก็จะเป็นถ้วยน้ำนะครับ ผมใส่ถ้วยน้ำเข้าไปเลย แล้วอันนี้จะเป็นผักนะครับ พวกผักใบอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ดอกไม้ให้กินได้ครับ อัญชันผมก็เคยให้กินอยู่ กินได้หมดนะครับ ไม่กินง่ายอยู่ง่าย แล้วในอันต่อไปนะครับ อันต่อไปที่สำคัญมากเลยนะครับ ก็คือแสงแดดครับ อันนี้แสงแดดนะครับ มันคือสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าอีกัวน่าเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับ ต้องใช้แสงแดดในการย่อยอาหาร อันนี้ผมจะแบ่งครึ่งเลยนะครับ คือครึ่งเนี้ยจะโดนแดดทั้งวัน โดนแดดทั้งวันเลย มันจำเป็นมากนะครับ ต้องศึกษาดีๆ อันนี้คือครึ่งที่โดนแดดนะครับ และครึ่งนี้คือครึ่งที่ไม่โดนแดดเลยทั้งวัน เพื่ออะไร เพื่อให้อีกัวน่า ถ้าสมมุติว่าเขารับแดดมากเกินไปแล้วเขาจะได้หลบอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ อันนี้จะเป็นกรงนะครับ กรงอีกกรงหนึ่ง อันนี้เป็นกรงของลูกปีที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นกรงทำจากไม้พาเลทนะครับ มัดหนึ่งถูกๆมากเลยครับ อันนี้ถูกมาก มัดหนึ่งถูกมาก200 บาท อันนี้ผมจะให้เป็นตาข่ายพลาสติกด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับ แผ่นหนึ่งไม่เท่าไหร่ ตัวนี้ผมก็ขายนะครับ ตัวนี้ผมขาย700รวมส่งนะครับ แต่ว่าไม่เชื่องนะครับ ต้องเอาไปฝึกเอง แต่ว่าเกาคางแป๊บเดียวก็เชื่อง แล้วก็ไม่เชื่อง อาหารผมก็ให้กินเหมือนกันครับ อันนี้รอบนี้ผมให้เป็นกะเพรานะครับ กะเพรากับพวกใบยอ ตัวพวกนี้ผมก็ขายนะครับ อันนี้เป็นพ่อเป็น green นะครับ แม่เป็น red เดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดู พ่อ green แม่ red นะครับ ชุดนี้ได้มาเยอะมาก ผมไปเหมามาได้นะครับ ชุดนี้ได้มา31ตัว นี่ก็จะเป็นหน้าตาคร่าวๆนะครับของชุดนี้ อันนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ บ้านนี้แปลกได้เลยนะครับ อันนี้ผมขายถูกมากนะครับ ผมเน้นเลยนะครับว่าถูกมาก ถูกมากมากนะครับ ผมขายแค่เท่าไหร่รู้ไหมครับ เดี๋ยวผมขยับออกมาให้ดูใกล้ๆก่อน ให้มองเห็นหน่อย สีก็จะประมาณนี้นะครับ สีด้วยความที่เป็นพ่อกินแม่เลนนะครับ ก็คือสีจะออกคล้ำๆหน่อยนะครับ เราเวลาฝึกนะครับ ให้เราเกาคางให้เราลูบแล้วเล่นกับเขาบ่อยๆนะครับ เล่นวันหนึ่งหลายครั้งได้นะครับ แต่ไม่ควรเกินครั้งละ10นาทีถึง15นาทีนะครับ ชุดนี้นะครับ ผมขายอยู่ที่ตัวละ250นะครับ รวมส่งแล้ว อยู่แค่250เท่านั้นนะครับ รวมส่ง ส่ง EMS นะครับ250นะครับ ตัวยาวประมาณ25เซนได้ครับ แต่ว่าตอนส่งนี่ขออนุญาตสุ่มตัวไปให้นะครับ เพราะว่าถ้ามันจับถ่ายที่ตัวมันคงไม่ไหว ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจบ้านนี้แปลกได้เลยนะครับ ขายอยู่250รวมส่งเท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ชุดนี้น่าจะไม่มีมาอีกแล้วครับ เพราะว่าผมไปเหมาเขามาได้ เขาเลิกเลี้ยงครับ แข็งแรงมากเลยครับ ชุดเนี้ย เอามาแป๊บเดียว เอามาแค่วันเดียวก็กินข้าวแล้ว คือเอามาปุ๊บกินข้าวปั๊บเลยนะครับ ชุดเนี้ย สนใจติดต่อได้นะครับ แล้ววันนี้นะครับ ผมต่อ EXOTIC HOME ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็แค่คุณชอบอย่าลืมกด subscribe และแชร์นะครับ ผมไปแล้ว ติดต่อได้ที่เพจบ้านนี้แปลก